ทุกคนเราอยากมีน้องสักคนจังเลยเนาะ วันนี้เราว่าจะมาแบบมันเดินเล่นสักหน่อย โอ้มากันเถอะทุกคนอ่ะคนขึ้น เอ้ยหกล้มเอ้ยเอ้ยคุณ คุณเอ้ยเราไปนั่งแล้วเหรอแต่รู้สึกแปลกๆนะเอาคุณคนนี้เข้าไปขอโทษครับขอโทษครับผมไม่ได้ทำอะไรนะครับ อันนี้ ไปก่อนนะ เอาบัตรใช่ปะติด อืมแล้วก็ไปกันเถอะ อันเนี้ยบัตร ไปกัน ฮะนั่นอะไรนะ ว้าวพระเจ้าพระเจ้าส่งน้องมาให้เราเหรอเนี่ยเราอยากมีน้องตั้งนานแล้ว อืมไปกันเถอะอันนี้เธอเป็นน้องฉันแล้วนะโอเคไหมงั้นฉันได้เธอชื่อว่า อืมผมแบบเหมือนกาแล็กซี่แบบนี้ให้ชื่อว่า เล็กซี่ไหมหรือ เออชื่ออะไรดีนะทุกคนคอมเมนต์มาได้นะในใต้คอมเมนต์เออคอมเมนต์มาได้นะทุกคน ว่าจะให้น้องชื่อว่าอะไร อ่ะไปกันเถอะเราพอดี เรารวยหรือเราจะปล่อยอันนี้ไว้แถวแถวนี้ดีไหม โอเคมาซื้อที่นี่กันแล้วไปที่บ้านสุดหรูของเราเอง ลืมลงเลยเอ้ยลืมไปเราต้องไปโรงพยาบาลซื้อของก่อน แล้วก็มา อาจิโอ้ยเด็กน้อยไม่สบายเพียบเลย เราต้องโทรหาอันเนี้ยสองมาแล้วต้องมาเอ๊ะ งาฮางาฮานี่ฮะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยอ่อนโอเอโอเอเอ เฮ้ย ที่ที่ ที่อ๋อปีปีปีอ๋อเดี๋ยวโทรหาอันเนี้ยมาช่วยเดี๋ยว อันเนี้ยเนี่ยมาช่วยหน่อย โอ้อันเนี้ยตอนโตมาแล้วจ้า ฝากถือของหน่อยสิ ได้เลยจ้ะมาเอาเป็นอันนี้เนาะ ใช่ใช่ใช่ แล้วเราอาโทรหาคุณป้ามาดิคุณป้าคุณป้าคะช่วยถืออันนี้หน่อยได้ไหมคะ ได้เลยจ้ะ ช่วยถืออันนี้ด้วยค่ะได้เลยจ้ะ มา หนูน้อยหนูน้อยด้วย เอ๊ะเอ๊ะ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องโทรหาใครสักคนหนึ่งมาช่วยกันก่อน แล้วใส่ขวดนมลงไปก่อนสองก่อน น้องน่าจะชอบสีม่วงเพราะผมออกสีม่วงม่วงฟ้าอะไร แล้วก็เอาแพมเพิร์สใส่ด้วยไปด้วยเอาขวดนมเด็กดิมใส่ลงไปด้วยจะเพื่อตอนโต นะทุกคน แล้วเราก็ต้องพาน้องไปตรง นี่ค่ะ ราคากี่บาทคะ ราคายี่สิบบาทจ้ะ ไม่ใช่ ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทจ้ะ ติดติดอ่าฮะอุ๊ย เด็กแบบนี้ใช่ไหมคะ อืมว่าว่าต้องเอาวิตามินซีให้เด็กน้อยหน่อยเนาะ ราคา ราคาต้องเอานี่นะจ้ะ ใบสำหรับเด็กน้อยว่าเด็กน้อยจะเป็นยังไงอ๋อเด็กน้อยสินะ นี่เราจะให้ใครช่วยถือของอีกนะ อ่ะงั้นให้คุณเออ คุณ อันนี้คุณป้าใช่ไหมเราต้องเรียกคุณ อืม โอ๊ยลืมลืมลืมเออ อันนี้ของป้าเสียไปแล้วเราต้องเรียกคุณ คุณ น่าจะเรียกว่าคุณปู่นะ อืมเดี๋ยวเราจะถือพอนะ อ่าน่าจะพอแล้วล่ะไม่ต้องหรอกโอเค งั้นเราไปกันเถอะแต่เราต้องหยิบวิตามินซีให้กับเด็กน้อยไปก่อนนะเด็กเด็กน้อยเขางอแง โอเคแล้วงั้นเรากลับไปบ้านของเรากันเถอะ ไปชั้น สองกันเถอะ ขั้นตอนต่อไป เอาของมานี่ นี่ นี่ นี่ไงทุกคนเราได้แล้ว อันไงจ้านี่ป้าหยิบมาให้แล้วของเด็กน้อย นี่เราก็เป็น เอาวางไว้ตรงนี้เนาะแล้วก็เป็น อุ้ยแมวน้อยแมวน้อยชอบชอบอยู่กับคนจัง แมวน้อยชอบอยู่กับคน แมวน้อยมี น้องด้วยเหรอน้องน้องคนนี้ชื่ออะไรนะทุกคนคอมเมนต์มาได้นะครับทุกคนเหมียวเหมียว เนี่ยเนี่ย เอาเด็กน้อยมา นะนะ ของก็ตั้งไว้ตรงบริเวณนี้แหละ อ๋อ ง่วงจังเอ้ยอย่าเพิ่งหลับสิอันเนี้ยไปช่วยเราถือของก่อน คอฟฟี่คอชี คอชี เฮ้ยขอโทษขอโทษฉันไม่ได้อู้เลยจริงเหรอจริงๆนะฉันยังไม่ได้อู้อะไรเลยฉันแค่งีบเป็นเดียวเองเหรอ งั้นบายบายกันแล้วกันนะงั้นจ้าเด็กน้อยไม่ต้องเป็นกลัวอะไรนะจ๊ะ